สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ FC นะคะ วันนี้ก็จะมานำเสนอเป็นงานมีดแล่นะคะ พี่ๆจ๋า เป็นงานมีดแล่เหล็กแหนบนะคะ ตัวนี้สันบางๆเลยนะคะ ราคาก็อยู่ที่ 450 บาทนะคะ พี่ๆจ๋า 450 บาทจะส่งให้ฟรีนะคะ น้ำหนักเบานะคะ เล่มนี้ เล่มที่หนึ่งนะคะ สักครู่นะ อันนี้เล่มที่หนึ่งนะคะ เล่มที่หนึ่ง ความกว้างก็อยู่ที่ 1 นิ้ว 7 หุนนะคะ ความยาวอยู่ที่ 7 นิ้ว 5 หุน สันหนาอยู่ที่ 2 มิลนะคะ เล่มที่หนึ่งนะคะ ต่อไปค่ะ เล่มที่สอง เล่มที่สองนะคะ ความกว้างก็อยู่ที่ 1 นิ้ว 7 หุนเหมือนกันนะคะ ยาว 7 นิ้ว 5 หุนค่ะ พี่ๆจ๋าสันบางมากๆเลยนะคะ เห็นไหม ทำมาจากเหล็กแหนบนะคะ ราคาเดียวกันค่ะพี่ๆ 450 บาทนะคะ ต่อไปค่ะ เล่มที่สาม เล่มที่สามนะคะ ความกว้างอยู่ที่ 2 นิ้ว 1 หุนนะคะ ยาว 9 นิ้ว ราคาเดียวกันนะคะ สันบางๆเลยนะ ตัวนี้แล่ได้นะคะ แล่ซอยสบายมากเลยนะ เหมาะมากๆเลยนะคะ ราคาอยู่ที่ 450 บาทนะคะ ต่อไปค่ะ เล่มที่สี่ ทำมาจากเหล็กแหนบทั้งหมดนะคะ อันนี้เหมาะเอาไว้สำหรับงานครัวนะคะ เบาๆ ความกว้างอยู่ที่นิ้ว 7 หุน ยาวอยู่ที่ 7 นิ้ว 5 หุนนะคะ สันอยู่ที่ 2 มิลนะ นี่ สวยๆเลย ต่อไปค่ะ เล่มที่ห้า เล่มที่ห้านะคะ กว้างอยู่ที่นิ้ว 7 หุนค่ะ ความยาวอยู่ที่ 7 นิ้ว 7 หุนนะคะ สันอยู่ที่ 2 มิล สันบางเฉียบนะคะ ชุดนี้ทำมาจากเหล็กแหนบทั้งชุดเลยนะพี่ๆจ๋า ใครที่สนใจนะคะ ก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ แล้วก็มีพิเศษอีกหนึ่งเล่มนะคะ จะเป็นงานมีดเหล็ก K353 นะคะ ฝักเคปลาร์นะคะ พร้อมพกพาติดเอวนะคะ ตัวด้ามจะเป็นงานด้ามเหลาหยดน้ำปลอกคอทองเหลืองหล่อลายนะคะ เป็นงานเหล็ก K353 ต้านสนิมนะคะ พร้อมพกพานะคะ ราคาก็จะอยู่ที่ 1,600 บาท ราคานี้งดต่อนะคะ ความกว้างที่ 1 นิ้ว 3 หุนค่ะ ความยาวที่ 6 นิ้ว 5 หุนนะคะ สันก็อยู่ที่ 5 มิล เล่มนี้สวยมากพี่จ๋า พร้อมพกพาเลยนะคะ นี่ มาพร้อมฝักไข่เด็กลายแคปล่าสวยๆแบบนี้เลยนะคะ นี่ ซึบ ซึบ ซึบนะคะ ราคาอยู่ที่ 1,600 บาทนะคะ จะส่งให้ฟรีนะคะ เก็บเงินปลายทางบวกเพิ่ม 50 บาททุกเล่มนะพี่ๆจ๋า ก็พี่ๆท่านไหนที่สนใจนะคะ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ ที่ 0840872625 แอดไลน์ค้นหาได้ด้วยเบอร์โทรเลยนะคะ Facebook มีดอาจารย์ปู่นะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้ด้วยนะคะ น้องจะอัปเดตงานใหม่ๆให้พี่ๆ FC ทุกท่านนะคะ จะได้รับชมกันเพื่อที่ไม่พลาดงานใหม่ๆนะคะ ก็วันนี้น้องก็ต้องขอตัวลาพี่ๆ FC ทุกท่านไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ